วันนี้ครับผมมีข่าวร้ายมาบอกฮะ
ข่าวร้ายอะไรครับ
ข่าวร้ายสำหรับแฟนๆของ Pirate of the Caribbean นะ เพราะว่าเขาจะไม่ทำภาคต่อนะฮะแต่เขาจะรีบูตใหม่หมดเลยฮะ
นี่มันยังอยู่อีกเหรอ Pirate เนี่ย
ยังอยู่ครับ เพราะว่าล่าสุดอะไอตัวโปรดิวเซอร์ของไอแฟรนไชส์เนี้ยอย่างพี่เจอรี่บัคไฮเมอร์นะฮะเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงแบบว่าโปรเจกต์ Pirate Caribbean เนี่ยเราจะรีบูต Pirate of the Caribbean ใหม่ ซึ่งการเล่าเรื่องใหม่อ่ะมันง่ายกว่าการเล่าต่อจากเดิมเยอะ แต่เราไม่ต้องการรอนักแสดงบางคนอีกต่อไป
สำหรับผมนี่ถือว่าจิกกัดเล็กๆนะ
อ่าแอบจิกอยู่นะฮะ
เออแล้วก็เรื่องเรื่อง Pirate เนี่ยผมได้ยินข่าวมาด้วยนะแต่ยังเป็นแค่ข่าวเลยนะเขาบอกว่าเขาจะ cast มาเป็นตัวละผู้หญิงผิวดำ
อ่าอันนี้ผมก็เห็นผ่านๆอยู่ว่าว่าแบบมี concept art อะไรออกมาแล้วแบบ
เป็นแค่ข่าวลือนะนี่ฟังหูไว้หู
ก็ถ้าพูดถึงแบบว่าหนังเกี่ยวกับโจรสลัดเนี่ย เรื่องแรกๆที่เรานึกถึงในหัวก็ต้องเป็นแบบ Pirate of the Caribbean ใช่ไหมฮะแล้วยิ่งตัวละครที่แบบว่าโด่งดังอย่างของจอห์นนี่เดปก็คืออ่าแจ็คสเปโร่นี่เขาเรียกได้ว่ามันคือสัญลักษณ์ของ Pirate ไปแล้วฮะ
คุณพูดถึงจอห์นนี่เดฟทำไมวะเขาไปแล้วนะ
มันมันมันมีคำถามที่ว่า Pirate มันจะรอดหรือเปล่าถ้าไม่มีจอห์นนี่เดปอะ
มีหรือไม่มีไม่ใช่สำคัญแล้วครับ
ฮะ
เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอีกต่อไป
อ่าใช่ฮะ
จากตำนานการฟ้องกันอันอื้อฉาวและความเกลียดชังระหว่างจอห์นนี่เดฟกับดิสนีย์มันได้เกิดขึ้นแล้ว
ฮะ อ่าฮะ
แผลเป็นมันได้เปิดออกแล้ว
ใช่ครับ
เอาความจริงถ้าจะพูดเรื่องนี้นะเดี๋ยวมันจะยาว
อ่า
ผมสรุปให้สั้นๆแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างจอห์นนี่เดฟกับดิสนีย์
ครับฮะ อ่า
เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสิบห้า ที่จอห์นนี่เดฟได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแอมเบอร์เฮิร์ด
อ่า
สวยมากครับคนนี้ก็คือนางเอกอควาแมนนั่นแหละ
อ่าน้องเมราของเรา
ใช่โดยที่แต่งงานกันได้แค่ปีเดียวภายในปี สองพันสิบหก ออกมาหย่ากัน
เอ้าแบบ
แล้วแล้ว
ว่า
ใช่เร็วเร็วเลย <coughs> แล้วแอมเบอร์เฮิร์ดก็กล่าวหาจอห์นนี่เดฟว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัวและขณะใช้ความรุนแรงในครอบครัวนั้นน่ะจอห์นนี่เดฟก็ทั้งเมาและเสพยา
อืม อ่าเรียกได้ว่าเป็นแบบผู้ชาย red flag
อย่าเรียกว่า red flag เลยนี่แม่งไป black flag แล้ว
อ่า
เออจับทำร้ายร่างกายเมาเสพยาแล้วบอกบอกว่าเดี๋ยวแต่นะครับแต่ในตอนนั้นที่เธอกล่าวอ้างเธอกล่าวอ้างว่าจอห์นนี่เดฟแค่เอาโทรศัพท์ปาใส่หน้าเธอนะเออแล้วจนหน้าเธอเป็นรอยช้ำเลยแล้วก็มีตำรวจไประงับเหตุ
ฮะ
แต่ตำรวจกลับมาบอกว่าอ๋อไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนี่ครับ
เอ้า <laughs> ยังไงครับเนี่ย
เออตำรวจบอกไม่เห็นมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นอ่าแต่คดีนี้มันก็ขึ้นถึงศาลและสุดท้ายก็จบที่ไกล่เกลี่ยแอมเบอร์เฮิร์ดได้เงินไปเจ็ดล้านถ้วน
อืมโหเรียกว่าแบบสับเยอะอยู่ฮะ
เออแต่สำหรับน้อยนะถ้าสำหรับจอห์นนี่เดฟให้ไปมันก็ถือว่าน้อยนะ
อ่าฮะ
อ่าซึ่งแอมเบอร์เฮิร์ดก็ทำตัว cool ๆชิคๆแล้วบอกว่าเงินนี้ฉันไม่เอาหรอกเดี๋ยวฉันจะบริจาคให้หมด
อืม
และคดีก็จบลงไปโดยที่แบ่งนู่นแบ่งนี่กันอีกนิดหน่อยตามเขาเรียกว่าสินสมรสการครอบครัวนั่นแหละ
ฮะ
สุดท้ายแล้วพอในปี สองพันสิบแปด มีกระแสมีทูขึ้นมาตั้งแต่ปีประมาณปี สองพันสิบเจ็ด อยู่ดีๆพี่แอมเบอร์เฮิร์ดแกก็เขียนเหมือนจดหมายเปิดผนึกต่อสังคม ฉันถูกจอห์นนี่เดปทำร้ายไม่ใช่ไม่ได้อายไม่ได้เอ่ยชื่อจอห์นนี่เดปนะแต่
ถูกสามีทำร้ายอะไรหรือเปล่า
เออแต่ประมาณนั้นแล้วเขาใช้คำว่าแบบฉันกลายเป็นตัวอย่างของการถูกใช้ความรุนแรงในครอบครัว
อืม
และถูกกดดันจากสังคมอย่างหนักเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ออกมาเรียกร้อง
เอา
มาแล้ว
เริ่ม
มาแล้ว
แบบ
มา
ใช้ความเฟมินิสต์เข้าช่วยนะฮะ
ใช่ พอทางนั้นทันทีครับจอห์นนี่เดปก็ฟ้องแอมเบอร์เฮิร์ดกลับ
อ่า
ทันทีภายในปีสองพันสิบเก้า
แบบว่าแบบกล่าวความเท็จอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เขาเสียหาย
ใช่แล้วถึงตอนนั้นจอห์นนี่เดปก็โดนปลดจาก Pirate ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ อันนี้ขอเสริมข้อมูลด้วยหนึ่งก็คือ Pirate อ่ะมันมีออกมาแล้วประมาณ ห้า ภาคใช่ไหมฮะตั้งแต่ภาคแรกก็คือปี
อืม
สองพันสาม แล้วมาจนภาคล่าสุดเอ่อที่ชื่อว่า Dead Man Tell No Tale เนี่ยก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะเป็นภาคสุดท้ายที่จอห์นนี่เดฟได้เล่น แล้วหลังจากนั้นหนึ่งปีต่อมาก็เกิดเรื่อง
ก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นโดนปลด
โดนปลดเลยได้ว่าหลายเรื่องเลยฮะทั้งแบบดิสนีย์แล้วก็อ่าของ Warner ก็โดนที่แบบเป็น Grindelwald อะ
อ๋อ Grindelwald โดนในภายหลังครับ Grindelwald รู้สึกจะโดนในในปีสองพันยี่สิบได้มั้งแต่ก็คือเกี่ยวกับคดีนี้อยู่ดี
ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องกันมา
เกมเกี่ยวกับคดีนี้อยู่ดีโดยที่ ตอนแรกเหมือนว่าฟ้องกันที่ศาลอังกฤษ
ฮะ
มันมีสำนักข่าว
อ่า
เออไปเรียกจอห์นนี่เดปเขียนข่าวอะว่าแบบไอ้พวกนักซ้อมเมีย
อ่าสำนักข่าวนี่ใช่เดอะซันหรือเปล่า
เออเดอะซันนั่นแหละ
โอ้โหตัวแบบตัวดีเลย
อะไรพวกนี้ตอนสองแล้วก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาจอห์นนี่เดปก็ไม่ชนะ แต่รายละเอียดตรงเนี้ยผมไม่ค่อยตามมาไม่อยากลงรายละเอียดเยอะ
ฮะ
เอาไปว่าข้ามๆไปแล้วก็ข้ามไปเลย จนเรื่องมันลากยาวมาถึงปีสองพันยี่สิบสองในที่สุดสองคนนี้ก็เปิดหน้าซัดกันตรงๆสักที ในเรื่องมันก็ฟ้องแล้วก็ซัดกันขึ้นศาลดวลกันเป็นข่าวคึกโครมระดับโลกสักที
อ๋อก็คือที่มันมีข่าวที่แบบว่าไปฟ้องศาลกันแบบว่าขึ้นขึ้นศาลกันทั้งคู่ก็คือปีนี้
ใช่ปีสองพันยี่สิบสองแล้วแบบศาลเนี้ยมันแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนประมาณมันเปิด public เลยนะ
ฮะ
มันให้คนสามารถถ่ายทอดตอนไต่สวนได้
อ๋อแบบเข้าไปนั่ง
เข้าไปชมได้เลย
ไปไปนั่งดูกีฬา
เออเป็นภาพกีฬามันๆน่ะผัวเมียทะเลาะกันน่ะเออ
โอ้ น่าจะสนุกอยู่นะ
โดยเรื่องที่ออกมาสู่สาธารณะก็มีมากมาย
อ่า
มีแบบมีเยอะเลยอะ ตั้งแต่ที่ว่าแบบข่าวหลุดออกมาว่าแอมเบอร์เฮิร์ดมีชู้
อืมติชูนี่ก็คือไอ้ข่าวที่เขาไปอยู่กับอีลอนมัสก์หรือเปล่า
โอ้ยหลายคนอีลอนมัสก์เจมส์ฟรังโกมีแม้แต่ข่าวลือกับไอ้ ไอ้เนี่ยวันด้าวิชั่นอ่ะที่ที่เป็นเล่นเป็นวิชั่นอ่ะ
ไอ้พอลเบทานี่
เออฮอเบทนี่แล้วมีอีกมากมายเต็มไปหมดแต่คืออันนั้นก็คือไม่ไม่มีอะไรยืนยันนะนะมันเป็นแค่ข่าวลือแต่ที่ชัวร์ๆรู้สึกจะมีแค่เจมส์ฟรังโก กับอีลอนมัสก์
แต่เจมส์ฟรังโก้นี่เห็นอยู่กับแอมเบอร์บ่อยอยู่แล้ว
ใช่อันนี้คือ ป่าเดฟบอกว่าหลังจากทะเลาะกับป่าเดฟปุ๊บ เอมเบอร์เฮิร์ดไอ้ป่าเดฟก็หนีไปออกไปข้างนอก
ฮะ
เอมเบอร์เฮิร์ดโทรตามเจมส์ฟรังโกขึ้นห้องเลย
โอ้โหที่ปรึกษาส่วนตัว
ส่วนปัวเขาไปปรึกษาใจกัน
อ่า
ป่าเดฟก็แฉว่าความจริงแล้วอ่ะเขาอ่ะเป็นคนที่ถูกทำร้ายเออโดยที่แอมเบอร์เฮิร์ดได้ปาขวดวอดก้าใส่มือป่าเดฟแบบนิ้วป่าเดฟแทบขาดอะไรเงี้ยเออ แล้วก็มีถึงขนาดที่เดฟกล่าวว่าไม่รู้ว่าใครแหละ แอมเบอร์หรือเพื่อนของเธอก็ไม่รู้แหละแต่หลังจากเขากลับขึ้นมาเนี่ยเขาก็พบขี้อยู่บนเตียง
ฮะ อ่าอันนี้ผมจำได้ดีเลยเห็นเรียกแม่บ้านมาให้การด้วยเลยนะ
เออเออแม่เขาก็บอกขี้หมาหรือเปล่าแล้วแม่บ้านบอกไม่ใช่
กูเก็บมาเยอะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ขี้หมา
<laughs> ก็ขี้ใครแล้วบ้านก็อยู่กับสองคนอ่ะ
ใช่แม่บ้านก็อยู่กันสองคน แล้วก็มีมีถึงขนาดที่ว่าแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยแต่งหน้า เออกล่าวหากันเลยว่าแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยอ้างที่อ้างว่าโดนซ้อมถูกปะ
ฮะ
มีรอยฟกช้ำอ่ะ เขาเขาก็จับได้ว่าแอมเบอร์เฮิร์ดอ่ะแต่งหน้า
อ่างาน makeup ก็มา
ภาพเข้ามาใช่ จนถึงขนาดจอห์นนี่เดปใช้คำกับแอมเบอร์เฮิร์ดว่าแบบว่ามันคือแบบ best performance of her life คือนี่คือการแสดงที่ดีที่สุดในชีวิตเธอเออ
ด่าเจ็บมาก
เออไม่ใช่ไม่ใช่การเล่นหนังอะแต่คือการขึ้นศาลกับเขาเนี่ยแหละ
เออแต่มันก็ดูแสดงแบบใช้ acting เล่นบทเหยื่อ
ใช่ใช่
แต่เนียนจริงนะฮะจนป่าเดฟโดนแพ้คดีไปรอบแรกอ่ะ
เออแล้วก็จนทำป่าเดปชีวิตแบบพังพินาศไปเลยทีเดียว และทีนี้ สุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กัน ป่าเดปชนะคดี
อ่า
แล้วก็ปลดเปลื้องเขาเรียกว่าความทุกข์ของเขาในแบบใน สามสี่ ปีอะที่แบบเขาบอกว่าลูกเขาไปโรงเรียนแล้วเขาโดนแบบเด็กคนอื่นล้อแบบโอ้มึงซ้อมอะไรเงี้ยเออ มันแบบเขาบอกชีวิตเขาแบบ รู้สึกดาวแล้วโหดร้ายมากก็แบบในช่วงที่ผ่านมา สามสี่ ปี จนกระถึงตอนนี้เขาก็ได้แบบปลดแอกแล้ว
อ่าปลดล็อกชีวิตหนึ่งแบบว่า เอายกภูเขาเดียวจะออกไปแล้วเท
ส่วนแอมเบอร์เฮิร์ดก็ กลับไปแล้วก็ตีบทแตกน้ำน้ำตาเหมือนเดิมว่าแบบเขาถูกสังคมกดทับเนี่ยแหละพอผู้หญิงออกมาพูดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
เออเล่นบทเหยื่อตามสูตรเออแล้วก็ ยังมีแผนต่อไปที่จะบริจาคเงิน เพราะว่าเงินก้อนเดิมก้อนนั้นที่เขาบอกว่าจะบริจาคตอนแรกจำได้ครับเจ็ดล้าน
ฮะ
สรุปแล้วในศาลเขาก็ยื่นกันว่าความจริงแล้วแอมเบอร์บริจาคไปแค่ล้านสาม
เอ้า <laughs> ไปไหนหมดบริจาคไม่จริงนี่หว่าใจไม่จริงนี่หว่า
เออแอมเบอร์ก็เลยบอกว่าเธอยังมีแผนที่จะบริจาคอยู่นะ
จะให้ครบเจ็ดล้านได้ได้
เออคนอื่นไม่ต้องแซวมึงไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องแล้วไม่ต้องรีบ
เขาเขารู้ไต่กันหมดแล้ว
และนี่แหละครับ มันเป็นประเด็นที่ว่าในยามที่จอห์นนี่เดปเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุด ดิสนีย์ก็ได้เลือกตัดเขาทิ้ง
อ่าปล่อยปัญหาปล่อยวัดแล้วพอเหมือนเขาพ้นความผิดกลับมาเขาก็ไม่คิดจะกลับไป
ใช่ ใช่แล้วพอพอเขาพ้นกลับมาปุ๊บดิสนีย์กลับไปง้อ
อ่า
เออส่งคนส่งอะไรไปคุยเต็มแบบกลับมาเถอะเนาะเนาะเนาะกลับมาเร็วกลับมาเร็ว
อ่า
ไม่กลับ
ใครจะไปนะครับ
เออ
แบบวันที่เขาลำบากอ่ะคุณควรจะแบบอย่างน้อย support แบบว่าอาจจะแบบรอตรวจสอบความจริงให้ชัวร์กว่านี้ก่อนนี่แบบศาลยังไม่ประกาศว่าชนะใครชนะแบบแน่นอนเลยอ่ะนี่แบบประกาศตัดไปก่อนแล้วอ่ะ
ก็มันถึงได้มีบทเรียนไงกับโจนาธานเมเจอร์
อ่า
ไอ้เดอะแคงของเราอะที่มีข้อหาซ้อมแฟนเหมือนกัน
อ่า
เออที่แบบว่าตอนแรกมีคดีความแต่ยังไม่มีการประกาศใดๆจากดิสนีย์หรือจากทางมาร์เวลทั้งสิ้น ยังยังเดิมทุกอย่างตามปกติจนกระทั่งคดีตัดสินสิ้นสุดว่าโจนาธานเมเจอร์ผิดถึงได้ประกาศไล่โจนาธานเมเจอร์ออก
อืมก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ลงผลกันมาเรื่อย
ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้
ๆใช่
มาเล่าเรื่องแซ่บๆในวงการให้ฟังเฉยๆอันนี้แบบย่อๆนะครับคือความจริงโดยรวมเนี่ยถ้าถ้าจะทำจริงๆนะ ยาวได้เป็นชั่วโมงมันมีรายละเอียดเยอะมากอันนี้ผมพยายามแค่แบบย่อๆพูดแบบเท่าที่นึกออกแค่เอาที่นึกออก
อ่าครับผม
อืม เอาที่นึกออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเพื่อนมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือมีความเห็นอะไรตรงไหนก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆคนอื่นไว้ได้นะมาแชร์ๆกันอ่าวันนี้ก็ประมาณนี้พอแค่นี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย